สวัสดีครับ วันนี้บริษัท Sahasap Surgical จำกัดนะครับขออนุญาตแนะนำ วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ Transport Monitor นะครับเครื่องเฝ้าติดตามสัญญาณชีพผู้ป่วยแบบเคลื่อนย้ายได้นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ของ แบรนด์โคเมนนะครับ รุ่น C30 นะครับเปิดหน้าจอมา C30 นะครับผมโอเค ตัวนี้มาพร้อมกระเป๋าใส่เรียบร้อยสำหรับเคลื่อนย้ายนะครับผม ภายนอกครับประกอบไปด้วยหน้าจอ ระบบสัมผัสนะครับ touch screen ปุ่มด้านข้างครับ soft key ต่างๆ ไล่ไปครับ ปุ่ม power ครับเปิดปิดเครื่อง ปุ่มเข้าสู่เมนูนะครับ ปุ่ม start การทำงานของวัด NIBP นะครับ ปุ่ม feed หน้าจอ และปุ่มตัดเสียง alarm นะครับผม กดเปิดเครื่องครับ กดตัวนี้ค้างครับ จนหน้าจอติด นะครับผมโอเค เบื้องต้นครับด้านข้างของกระเป๋าครับ ก็จะมีช่อง สำหรับใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ และรวมถึง พอร์ตการเสียบสายโพบต่างๆนะครับ โอเค โอเคครับผม การใช้งานโดยทั่วไปเบื้องต้นครับผม เริ่มต้นจากเข้าสู่เมนูครับ กดเข้าสู่เมนู นะครับ โอเค เข้าสู่เมนูแล้วนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ หลักๆก็จะเป็น main menu นะครับ เข้าสู่การ setting ต่างๆนะครับ Alarm Reset ครับ กดเพื่อ reset alarm ที่ค้างอยู่ทั้งหมดนะครับผม ถัดไปครับสกรีน ก็คือการเลือกหน้าจอครับ เป็น Standard กับเป็น Big Numeric ครับ เมื่อกด Big Numeric ปุ๊บเป็นหน้าจอตัวเลขขนาดใหญ่ นะครับ โอเค เข้าสู่เมนูอีกครั้งนึงครับ สกรีนครับ เข้าสู่ Standard ก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลพร้อมกับ Waveform นะครับ กดเข้าสู่เมนูครับ ถัดไปครับเป็น Alarm Setup ครับ กดเข้าไปเพื่อ Setup ค่า Alarm ต่างๆนะครับ set Volume ได้ หรือว่าจะเซตใน Alarm ต่างๆครับ เช่น Sat นะครับ ก็เซตค่า Alarm ต่างๆได้นะครับผมว่าจะเอาตัว High หรือตัว Low นะครับผมก็จะเลื่อนได้ นะครับผม โอเค ครับผม ถัดมาครับผมเป็น NIBP Start เช่นเดียวกับปุ่มตัวนี้นะครับกรณีที่ปุ่มที่หน้าจอไม่ทำงานก็กดปุ่มนี้ได้หรือกดในหน้าจอก็ได้นะครับ Patient Manage ครับ เบื้องต้นก่อนการใช้งานทุกครั้งกด Patient Manage ครับทำความ Admit คนไข้ครับ มี 2 ระบบนะครับ Quick Admit ก็คืออย่างรวดเร็วไม่ต้องกรอกข้อมูลใด ๆ นะครับผม โดยการเลือกแค่ Patient Type ครับ ก็จะเป็น Neo Pediatric หรือว่า Adult นะครับ อันนี้เช่นเลือก Adult ครับผมเรียบร้อย นะครับผมแล้วก็เลือกครับว่าคนไข้จะมีการติด pacemaker อยู่หรือเปล่านะครับ สามารถทำการเลือกได้ นี่คือวิธีที่1นะครับ วิธีที่ 2 ก็คือ Quick Admit ครับ Admit ที่คือใส่รายละเอียดคนไข้อย่างครบถ้วนนะครับผมก็จะใส่ชื่อนามสกุลน้ำหนักส่วนสูงต่างๆนะครับผมโอเค นี่คือในตอนนี้ ถัดมาครับเมื่อถ้าเราสมมุติว่าเราทำการ Quick Admit ครับ Admit คนไข้อย่างรวดเร็ว และจะทำการแก้ไขข้อมูลภายหลังก็สามารถมาเข้าที่ Patient Info ครับผมแก้ไขเพิ่มเติมข้อมูลคนไข้ต่างๆ ในภายหลังได้นะครับ ปิดครับ ถัดมาครับเมื่อใช้งานคนไข้เรียบร้อยเฝ้าติดตามเรียบร้อยครับทำการ discharge ยกเลิกเคสนั้นๆของคนไข้นะครับผม โอเค ครับผมเมนูถัดไปครับ Volume Setup ครับทำการเซตระบบเสียงของต่างๆนะครับ ปุ่มกด alarm ต่างๆนะครับโอเค Freeze ครับคือการ freeze หน้าจอกราฟครับเช่นเดียวกับปุ่มนี้เช่นปุ่มนี้เช่นเดียวกันโทษครับผมโอเค Alarm Pause ครับคือเช่นเดียวกับปุ่มนี้เช่นกันนะครับ Alarm Pause ก็คือทำการหยุดปิด alarm 120 วินาทีเพื่อให้แก้ไขนะครับ หลังจาก 120 วินาทีจะมีเสียง alarm กลับมาดังอีกครั้งถ้ายังไม่รับการแก้ไขนะครับผม ถัดมาครับผมรีวิว นะครับก็คือดูข้อมูลย้อนหลังต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ครับ ดูย้อนหลัง นะครับ หรือจะเป็น NIBP ครับ ดูย้อนหลังนะครับ ต่างๆ alarm ดูย้อนหลังได้นะครับผม Physiology หรือ Technical ครับของคนไข้หรือของเครื่องนะครับ ก็ดูย้อนหลังข้อมูลได้ นะครับ ถัดมาครับ Wave Review ก็ดูเป็น Waveform นะครับผม โอเคคือในส่วนของรีวิว ถัดมาครับ Measurement Setup ครับ สามารถ Setup Parameter ต่างๆ ได้นะครับ เช่นเข้าตัว Set นะครับ ก็จะดูได้ครับ เปิด Signal IQ นะครับ เปิด NIBP นะครับ เปิด Sensitivity ต่างๆ ตั้งค่าได้ นะครับ โอเคนะครับ ใน Measurement เซตค่าได้ทุกอันนะครับ โอเค ถัดมา Event Setup ครับทำการ Mark Event Save ไว้ครับว่า Event ที่ 1 จะเป็นเลือกเป็น Waveform อะไร lead ไหนต่างๆนะครับ Event ที่ 2 จะเลือกเป็นอะไร Event ที่ 3 จะเลือกเป็นอะไรนะครับ เราสามารถเลือกได้ตั้งได้ นะครับ โอเค นะครับ ถัดมาครับเป็น Standby Mode ก็คือเข้าสู่หน้าจอ Standby นะครับผมโอเค เมื่อไม่ได้ใช้งานนะครับ เพื่อประหยัดพลังงานนะครับจะทำการปลด Standby แค่คลิกหน้าจอครับ โอเค Continue ครับผมกลับสู่หน้าจอปกติแล้ว ในส่วนของ Measurement Setup เมื่อกี้นี้ครับ ผมให้ดูอีกทีหนึ่งเข้าสู่เมนูนะครับ Measurement Setup ฟึบ ตัวนี้นะครับ Measurement Setup ที่เราเซตค่าพารามิเตอร์ต่างๆ เราสามารถทำมีคีย์ลัดโดยง่ายครับ จากหน้าจอปกตินะครับ เราสามารถกดไปที่พารามิเตอร์ใดๆก็ตามที่เราต้องการ setup ได้เลย เช่นกดไปที่ ECG ครับ มันก็จะสามารถเข้าสู่หน้าจอของ ECG การ setup ค่าต่างๆ โดยเฉพาะได้เลย นะครับ โอเค กดเมนูเพื่อกลับสู่หน้าจอปกติ นะครับผม โอเค เมื่อต้องการปิดเครื่องครับ กดปุ่ม power ค้างจนกระทั่งขึ้น shutting ครับ ปิดหน้าจอเรียบร้อย ขอบคุณมากครับ